พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาว วันนี้แม่น้องณดาจะพาไปตามแม่คำฝันเห็นลูกผีลูกน้องเพิ่นที่ตายไปแล้วมาบอกเลขพี่น้อง บอกเลข2 ตัวหางเดียว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยจ้าแต่ก่อนจะไปก็กดติดตามแม่ช่องแม่น้องณดาพาเพลินในเด้อจ้า
แม่คำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
มาหาแม่คำหอดบ้านเด้อค่ะ <laughs> หลานน้อยไปไสแม่
หลานน้อยอั่นเขานอนในห้องแอร์พุ่นล่ะ
เพิ่นเลี้ยงหลานน้อยเด้อค่ะ
นอนเทื่อละคาคืบนี่ล่ะ
หลานชายน้อยๆหนูมาอุ้ม
มีแต่อยากไปเที่ยวเล่น
ฮะ
มีแต่อยากไปเที่ยวอยากออกข้างนอกบ่อยากอยู่ห้องแอร์
เคยพาเลาะบ่แม่
เคยพาไปจั่งว่าแม่เพิ่น
พาไปย่างหรือเอาขี่รถ
พาไปย่างบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ดอกย่างเล่น
เด็กน้อยเพิ่นอยากให้เฮาพาย่าง
แอ่วคันอื้ออื้อแล้วพานั่งแล้วอื้ออื้อแล้วไปโลดบัดนี้คันไปแล้วก็หัว
คันบ่ไปน่ะไห้แม่นบ่
ไห้งอแง
จากความเนาะ
มื้อนั้นอุ้มเอาอันเขาเอิ้นหยังก่อน อุ้มเอาโชคเอาลาภนะยายถือเลขนี่เด้อยายสิมาซอยค่านม ถืออยู่ว่าสิซอยค่านมอยู่ เลยว่าเด็กน้อยก็ฮู้เรื่องเขาก็ยิ้มน่ะนะเพิ่นบ่เว้าแต่ว่าเพิ่นยิ้ม ฝันบ่แม่งวดนี้ฝันบ่
แต่เลขอัน ออกแล้วแม่ก็ฝันอยู่
อ๋อฝันแต่ต่องวด
จ้ะ
ฝันจั่งใด
อัน ฝันเห็นอันผู้ตายไปแล้วนั่นล่ะอัน
ไทบ้านใดแม่
ผู้ บ้านหนองกรุงศรีอันป้ากับลุงนี่ล่ะมาลึงมาแก่นกันนี่ล่ะแต่ว่าผัวเลาตาย ตายก่อนเมียก็ เลาเป็นอสม.แหมแต่ว่าเลาก็เป็นหมอนวดเก่าจั่งซี้แหม บัดนี้
ตายทั้งผัวทั้งเมียบ่
ตายทั้งผัวทั้งเมียบัดนี้เหลือแต่ลูกชายล่ะอยู่เรือน เขาเจ้าก็ไปมอบเงินมอบหยังให้
เพิ่นตายแต่เหิง
นั่นอยู่ โอ้ยตายหว่างเดือนก่อนนั่นบ่
หัวตาตายฝันว่าเพิ่นมาบ่
หัวก็ตายอันฝันเกี่ยวเขาเจ้าโอ้ยขนคิงลุก <laughs> บัดนี้อันไอ้ฝันเกี่ยวลุงบัดนี้แม่กับอัน ป้านี่ก็เลยนั่งอยู่นำกัน อันก็บ่ปากดอกผู้เมียเพิ่นตายนี่แต่ว่าอันมื้อตายนั่นแม่บ่มีเงินค้างถุงพอบาทว่าสิไปกินทานเพิ่นเคยมาจั่งซี้เคยกินข้าวกินน้ำนำกันก็เอิ้นเพิ่นแม่ป้าแม่ป้า บัดนี้ใจแม่ก็ คิดอยู่แหมบ่ได้ไปกินทานหาป้านี่เฮ็ดจั่งใดน้อน้อ เพิ่นก็สิว่าป๊าดกูตายทั้งเที่ยนี่คือบ่มากินทานหาก็สิว่าอยู่นั่นล่ะผู้ตายก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืมเป็นทั้งผัวทั้งเมียบ่แม่
ก็เลยอันนี้ ผัวมื้อในห้องน้ำตายผัวกินเหล้า
อื
มื้อในห้องน้ำตาย
ม
ตายคาที่
ตายอายุเท่าใด
จักแม่ก็บ่รู้เขาเจ้าก็บ่ได้ส่งข่าวแม่จั่งซี้แหม
อืม
บ่ได้ส่งข่าว
ตายง่ายหั้นเนาะเราบ่ได้ปัวบ่ได้รักษา
แต่ว่าเมียเพิ่นก็อั่นตายยังว่าพวกอสม.อยู่บ้านนี่ล่ะไปมอบเงินให้ ว่ามันได้4-5 แสนอยู่บ่
เมียเพิ่นตายอายุเท่าใดเมียเพิ่น
5-6 แสนอยู่บ่ โอ้ยสิบ่70กว่านี่บ่ พร้อมป้าอั่นเป็นอสม.คือกันนี่ล่ะ แต่ว่าบัดนี้ อันผีอันผัวอันลุงอะนะผัวป้านี่ผู้เพิ่นตายนี่ก็เลย เอ้า เราใส่กางเกงยีนเราผู้น้อยๆหนึ่ง เราคือมานั่งอยู่จั่งซี้ป้าป้า เห็นอันลุงมาเด้ มาจั่งใดจั่งอันตาแดงจึ่งครึ่งใส่ อันสิมาหลอกมาหลอนติว่าซั่นดอกบ่ย้านเด้อยายคำบ่ย้านก็เลยวาจั่งซี้สิเฮ็ดจั่งใดใส่ก็บ่ย้านบัดนี้ตาแดงขึ้นบัดนี้ก็สูงโตสูงขึ้นสูงขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นแหมบ่ย้านบ่ต้องมาเฮ็ดใส่ก็เลยวาจั่งซี้
อ้าว อื ม
คันเก่งอีหลีบอกเลขโลดก็เลยว่า <laughs> คนที่
อ้าว
แม่เลยว่าบอกเลขโลดว่าซั่นดอกบ่ต้องมาอัน หลอกว่าซั่นดอก
คันโตสูงขึ้นสูงขึ้นจั่งซี้เขาเจ้าว่าเป็น
เออโตสูงขึ้น
เป็นเปรตเนาะ
ผีเปรตเดะเนาะ
อันแต่ว่าบัดนี้ก็เฮ็ดลงก็น้อยมาอยู่ส่ำเก่าแล้วบัดนี้เฮ็ดน้อยลง
อ๋อแล้วเพิ่นก็ยืดโตขึ้นแล้วเพิ่นก็ลงมา
เออยืดลงมาก็เหลือเท่าเก่าแล้วบัดนี้
ส่ำคนปกติ
เออบอกเลขโลดนะคันเก่งอีหลีบอกเลขแม่ก็เลยวาจั่งซี้
อืม เพิ่นแสดงอิทธิฤทธิ์เนาะ
จ้า
เออบัดนี้ก็เลยบอกเลขแต่ว่าก็ผีกับคนเนาะ
จ้า
ก็เลยว่า อัน เลขตัวใดบอกมาก็เลยวาจั่งซี้เลขบอกเลขโลดนะลุงบ่ต้องมาอันหลอกมาหลอนดอกก็เลยวาจั่งซี้เนาะ มันมีสองกับมีสามวาจั่งซี้แหม ก็เลยว่าเอ้า
โอ้เพิ่นว่า 2กับ3แต่
เออ
คือว่าจั่งซั้น
จังว่าเอ้าจังไดยังบอกเลขวาจั่งซี้แม่นสองสามบ่
อื
ก็เลยวาจั่งซี้แหม
มมีสองกับมีสาม
เออมีสองกับมีสามเอ้า
จับใส่กันติแม่
บ่แม่นก็สิแม่นสองสามหั่นตั่ว
ผีเป็นผู้บอกก็สิบ่ 023
เออเพราะ
023ถ้า3 โต
เนาะ
นั่น
ก็ได้จ้ะ อืม
<laughs> ก็เลยว่าแม่ก็เลยอยากหัว
อืมแต่ว่าที่แน่ๆสองตนสิเป็น23เนาะ
มันก็บ่แน่เด้
เออ
อืมบอกส่ำนี้
อัน อย่าบอกซ้ำนี่
แต่ว่าแม่จำอายุเพิ่นบ่ได้
บ่
แล้วเมียเพิ่นก็จำบ่ได้รู้แต่ว่าหลักเจ็ด
บ่ได้ เมียเพิ่นก็สิ70กว่านี่ล่ะพร้อมกันกับป้าแหม
แล้วเมียเพิ่นเว้าหยังบ่เพิ่นมานำกัน
กับป้า บ่เว้าเมียก็นั่งอยู่
72 ปี
ฮะ
พร้อมกันกับป้าอยู่
พร้อมพ่อใหญ่สง
72
เมีย 72
72
อืม
พ่อนายเป็นผู้ตอบแทน
มันเป็นเสี่ยวพ่อใหญ่สงพ่อใหญ่
อื ม
เออพ่อใหญ่นั่นติเออพ่อใหญ่นั่น
อายุเมียเพิ่น
แต่ว่าอั่น
เพราะว่าอายุพร้อมกัน
นนทิยาแม่จุดธูปก็ได้อัน230
อ่ะอันเดียวกัน
เอ้า
จุดธูปเอา ธูปอัน เจ้าแม่กวนอิมอืม
230
ธูปเลขธูป2
จ้ะ
สิบ่หนีจาก 30
3 0 มันวนกันอยู่นี่แล้วนี่มันตัวเดียวกัน
เออนั่นล่ะแม่จุดธูปอัน
อันนี้เลขธูปอันนี้เลขผีบอก
ยังว่าเอาจั่งใดจั่งมาฝันเกี่ยวเพิ่นสองคืนสามคืนเรียนกันโอ้ย
อืม
ก็บ่รู้จักชื่อบ่รู้จักนามสกุลเพิ่นเนาะคันรู้จักนามสกุลก็ไปวัดก็สิญาติ
สิบอกเลขแล้วเฮ็ด สิบอกเลขแล้วหลอกก่อนเนาะ
นั่งอยู่นั่งซันขาเข่าเลยก็ตาแดงจึ่งครึ่งอยู่เนาะ
แม่ข้ามฝันผีบอกเลขสองสองมีสองมีสามเพิ่นว่าส่ำนี้เนาะ
จ้ะ
เฮาได้จับร่วมกันเลยว่าเป็น23แต่ว่าแม่น้องระดาว่าผีบอกผีตายแล้วก็เป็น023นะคะแต่ว่าเมียเพิ่นก็มานำกัน อายุเมียเพิ่นคนที่ตายนะคะ เมียเพิ่นก็ตายแล้วคือกันอายุ 72 ปี อันนี้พ่อนายเป็นคนบอกนะคะ แต่ว่าแม่ค่ำจุดธูปแม่กวนอิมได้ 230 นะคะ ถ้านับจากข้างล่างขึ้นไปมันก็เป็น 032 ก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ เลขผีบอกกับเลขธูปตรงกันพี่น้องเอ้ยซื้อง่ายแต่บัดนี้บ่หลายตัวเนาะ
จ้ะ จังว่าเอ้ามาคืออันจุดธูปได้มาคือบอก
แม่ฝันแต่มื้อใดเนี่ยผีมาบอก
ฝันหลายคืนแล้วแต่เลขออกแล้วพุ่นน่ะ
ระหว่างผีมาบอกกับธูปนี่อันใดมาก่อนกันจุด
ธูปแม่จุดวังวันศีล ใหญ่หั่นล่ะ
ศีล ที่ผ่านมาเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่าผีมาบอกแต่หลายมื้อแล้ว
จ้ะหลายมื้อแล้ว
แปลกอยู่เด้เนาะเลขคือตรงกันเนาะ
จ้ะ
เลขธูปนี่เราบ่สามารถบังคับได้เด้เนาะว่าต้องออกตัวนี้ตรงนี้เนาะต้องขึ้นตัวนี้
จ้ะ
แต่ว่าจุดแล้วมาตรงกันกับเลขผี
จ้ะ ก็จังว่าแม่ว่าเอาคือฝันแปลกแต่ว่าซั่นดอกจังไดจัง
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่อยากได้หยังนำบ่
ไปถามเพิ่น บ่เพิ่นก็นั่งอยู่ซื่อบ่ปากนั่
บ่ถามบ่บอกติว่า
งยองย่อ
บอกแล้วไปเฮ็ดบุญหาแหน่บ่ว่าบ่แม่
บ่ว่าบ่หยัง
ก่อนสิบอกเลขแล้วหลอกก่อนเนาะ
จังว่าเอ้า อย่าหลอกอันโอ้ยบ่ย้านเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ดอก มาบอกเลขเป็นหยังสิมาหลอกมาหลอนเฮ็ดหยังว่าซั่นดอกแม่ว่า จั่งใดจั่งไปบอกว่าอั่นเพิ่นมาบอกเลขคันเก่งอีหลีบอกเลขโลดนะแม่ก็เลยว่าจั่งซี้นะ บ่ย้านเด้อมาเฮ็ดจั่งซี้ใส่ว่าซั่นดอก
คันเฮ็ดจั่งซี้หนูว่าผีเปรตเด้เนาะเฮ็ดโตยาวๆแล้วก็หดลงมาคือคนธรรมดา
ก็บ่สูงคักปานใดดอกพออั่นส่ำพ่อใหญ่นี่ล่ะ ยืนบัดนี้ยืนขึ้นแล้วก็นั่นลง
แต่ว่าเมียเพิ่นก็เบิ่งอยู่นำกันเมียเพิ่นบ่เฮ็ด
เมียก็นั่งอยู่นำกันกับแม่น่ะนะ
เมียก็บ่เฮ็ดให้ย้าน
บ่เมียก็บ่เฮ็ดให้ย้านแต่ว่าเลาอ้วนท้วนสมบูรณ์ล่ะวะก็หมดโรคหมดภัยคือว่านั่นล่ะ แนวผีกับคนเนาะก็บ่เว้า
ผีหลอกเนาะ
จ้ะ
กัน
ผี
แนวกินสุกกินดิบเนาะก็สิเว้าหาผู้น้องนั่นตั่ว
แปลกเนาะ
ว่าเอ้า
เลขสอง เลขสามตัวก็บ่ว่า
บ่ว่าว่าส่ำ
ว่าแต่ว่ามีสองมีสาม
จ้ะ เพิ่นว่าจั่งซี้มาก็เลยเว้าจั่งซี้เลย
ว่าได้ก็เว้าตามนั่นล่ะเนาะมีสอง
มีสองมีสาม
จ้ะ
มีสาม
เอา
สิว่าสามตัว สามตัวนี่เด้อสองตัวนี่เด้อก็บ่ว่าเนาะแม่เนาะ
บ่ว่า จั่งว่าก็ฝันแปลกอยู่ว่าซั่นดอก
ผีหยังคือเว้าง่ายแท้อ้าวสรุป แม่ค้ำฝันน้อยๆฝันบ่หลายนะคะผีบอกเลขมีสองมีสามนะคะเฮาก็เขียนให้23แต่ว่าแม่น้องลดาว่าผีตายแล้วก็เป็น023นะคะ
จ้ะ
อายุเมียเพิ่นมานำกันก็ตายคือกันนะคะ อายุ72ปี แต่ว่าผัวนี่จำบ่ได้ว่าเลขอายุเท่าใด เลขธูปแม่ค้ำจุดธูปก็เป็น230เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ กล่องซูม เลขตัวเดียวกัน ค่ะซื้อแม่ค้ำนี่มักตัวใดค่ะมักเลขผีบอกกับเลขอายุเพิ่นนี่
ก็มักหมดคุโตล่ะจ้ะอยู่ในหั้น
เลขมันกับเลขนี่จะซื้อง่ายเด้อบ่อั้นบ่ดังเนาะ
ซื้อบ่ได้72จ้ะ
72เป็นอะไร
อายุ
เออแม่นแม่น
เจ้าอยู่หัว
เออ
บ่ว่าเลขผีบอกนี่แหม
บ่ได้บ่ได้ เลขพี่บอกซื้อได้จ้ะ
เลขผีบอกอะซื้อได้
72 ซื้อบ่ได้
อายุนายหลวง
672ซื้อบ่ได้จ้ะ
เพิ่นนั่นวันเกิดเพิ่น